สวัสดีครับ วันนี้ก็ ผมก็ก็ติดโควิดนะครับ กักตัววันที่สามนะครับ ก็ สู้ๆกันไปครับ เราต้องหาอะไรทานเนาะ ก็ขอบคุณครอบครัวเนาะ ครอบครัว ภรรยานะครับ อยู่บ้านเดียวกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องกักตัวอยู่ในห้อง กักตัววันที่สามแล้วนะครับ ภรรยาก็ติดนะครับ ติดหลังผมหนึ่งวันนะครับ เนี่ยครับ ติดกันง่ายมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไปติดกันตอนไหนนะ แล้วเชื้อเราก็ไม่รู้ว่ามัน คิดว่าจะเป็นหวัดธรรมดา วันแรกที่ผมไปหาหมอ ยังไม่ได้ตรวจ เอ ที เค ก็คิดว่าเป็นหวัดธรรมดาเนาะ จะเอายามากินเนาะ แต่มันขั้นเนื้อขั้นตัวผิดปกติก็เลยตรวจ เอ ที เค อ้าว เรียบร้อยเลยครับ สองขีด วันถัดมาแฟนก็เลยลองตรวจ เอ ที เค ดู แก แฟนก็รู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวเหมือนกัน ก็ ตรวจดูก็สองขีดนะครับ ก็ติดเรียบร้อย ก็ต้องรักษากันไปนะครับ อันนี้ก็ ผมก็กักตัววันที่สาม แฟนก็เพิ่งกักตัวได้วันที่สองนะครับ แต่ก็ต้องสู้กับมันนะครับ รักษาเนาะ ไหนๆก็ติดแล้วก็ต้องรักษาทานยาตามที่หมอสั่งนะครับ วันนี้มาดูเมนูนะครับ ครอบครัวของแฟนนะ อยู่อยู่บ้านบ้านของแฟนนะครับ ก็ ทำกับข้าวมาให้นะครับ โอ้ วันนี้น่าจะผัดกะเพราหมูนะครับ มีไข่เจียว มีต้มมะระนะครับ โอ้เยอะจังเลยหามา มาทานกันครับ ทานแล้วก็จะได้กินยานะครับ อาการของผมก็ตอนนี้ก็เวียนเวียนหัวนะ เวียนเวียนหัวอยู่ ก็ต้องทานยาแล้วก็ นอนนะ นอนพักรักษาตัว ครบกำหนดกินยาหมดแล้วคงจะหายนะครับ ก็ต้องสู้ๆกันไปเนาะ กักตัวนะครับ คนที่เป็นเนาะ ต้อง รับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ อย่าเดินเพ่นพ่าน อย่าไปไหนนะครับ อยู่ในห้องเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นนะครับ อันนี้ก็สู้ๆก่อนครับ มา ต้องทานข้าวแล้วก็จะได้ทานยานะครับ อาการของผมก็เวียนหัวตอนนี้เจ็บคอ ไอเวียนหัวมีอยู่สามอย่าง แต่ของแฟนเป็นไข้ปวดหัว คันเนื้อคันตัว เป็นก็ต้องรักษากันนะครับ แต่อย่าเป็นดีกว่าครับ จะได้มีอิสระนะครับไปไหนก็ได้เนาะ ให้ป้องกันกันไว้นะครับ โควิด ที่ผมอยู่นี้เขตพระรามสองนะครับ พระรามสองเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะครับ โควิดเยอะเหมือนกันครับเมื่อวาน พา พาแฟนไปหาหมอก็ เยอะอยู่นะครับ ผมไปเมื่อวานก่อนวันก่อนที่ผมไปตรวจอ่าที่ผมเป็นหวัดนะครับ ผมคิดว่าผมเป็นไข้หวัดธรรมดา ไปหาหมอโอ้คนเยอะมากเลยครับ ว่าทำไมเขาเขียนใบ เหมือนเป็นกระดาษ เอ สี่ ครับ อ้าวทำไมเขาได้เขียนใบนั้นกัน วันแรกไม่รู้นะครับว่าทำไมทำไมเขาเขียนใบนั้นกัน คือใบอะไร วันที่สองที่ผมไปตรวจ เอ ที เค เจอ ผมได้เขียนนะครับใบนั้น ก็คือลงบันทึกว่า ตรวจ เอ ที เค พบสองขีดนะครับขึ้นสองขีดก็ต้องลงบันทึกนะครับ ก็สำสำหรับคนที่ติดโควิดนะครับโอ้เยอะอยู่นะครับ แล้ววันที่สามพาแฟนไป เยอะ หลายคนอยู่นะครับก็โควิดก็ยังเยอะอยู่นะครับไม่ใช่โควิดหายนะคิดว่าจะคิดว่าหายไปแล้วนะไม่มีไม่มีแล้วนะ แล้วผมอ่ะ ชอบใส่แมสนะครับ ผมผมไม่ได้คิดว่าป้องกันโควิดอย่างเดียวนะฝุ่นเนาะเพราะในกรุงเทพเราก็รู้อยู่ว่าฝุ่นมันเยอะผมก็ใส่ตลอดนะ แต่ไปพลาดตอนไหนไม่รู้เรื่องเลยครับไม่รู้เลยครับ งงมากๆ แต่เมื่อเป็นแล้วก็ป้องกันไว้นะ ก็นำมาแบ่งปันนะครับ แบ่งปันว่า อย่าประมาทนะครับ โควิดยังมีอยู่ ให้ป้องกันกันไว้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แบ่งปันเนาะ มาแบ่งปันประสบการณ์ก็ ให้ ป้องกันกันนะครับ โควิดยังมีอยู่อีกเยอะเลยนะครับ ก็ ขอให้เราผ่านพ้น โควิดไป ได้ด้วยดีนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ คนที่ยังไม่เป็นก็ป้องกันตัวนะครับสำหรับคนที่เป็นแล้วก็ กักตัวทานยาตามที่หมอสั่งนะครับ สู้ๆครับ เดี๋ยวก็หายครับ สวัสดีครับ